อันเดียวกันนี่แหละสามสิบห้าบาท
อ๋อแม่ลูกแมวกินได้เนาะ
ใช่ ตัวเดิมนั่นเลย ขนมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวปักให้ ขนมลูกแมว ก็ใช้แมวเลียก็ได้นะ แล้วก็ แล้วก็ตัว ตัวที่ปักไว้ให้แต่แรก ตัวนี้ อืม สามสิบห้าบาท เราจะไลฟ์ถึงกี่โมงก่อน
เดี๋ยวก็ไปแล้ว
ไลฟ์อีกสิบนาทีนะคะ
หรอหรอเรามีบอกเรามีบอกเวลาด้วยเหรอ
ดีไหม ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาใช้โค้ดไม่ทันไง
อ๋อเหรอโค้ดมันโค้ดหมดกี่โมง
แต่ว่าแต่ว่าถ้า you ไปเดี๋ยว I I ไลฟ์ต่ออยู่ดี
โค้ดหมดกี่โมงโค้ดหมดกี่โมง
I ไลฟ์ต่ออยู่ดี
ไอก็ช่วยได้ไอยังไม่ได้ง่วงขนาดนั้น จะมีอะไรแนะนำน้องขนแข็งไหมคะ
น้องขนแข็ง น้องอะไร น้องหมาหรือน้องแมว น้องอะไร
น้องอ่านชื่อขนขนแข็งหรือเปล่า กดโค้ดตรงไหนคะ
กดโค้ดตรงไหนเดี๋ยวเอาโค้ดให้นะ อันนี้ค่ะ
อันนี้คืออะไรลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อซื้อสินค้าในไลฟ์นะคะ
สูงสุดหนึ่งร้อยบาท อ๋อเฉพาะในไลฟ์เหรอครับเฉพาะอะไรคือสามร้อยเจ็ดสิบเก้าอย่างนี้ปะ
ใช่ ใช่ ก็คือกดได้เลย ตัวไหนก็ได้ แล้วก็กดสูงสุดหนึ่งสูงสุดลดไปหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยอ๋อ ได้ครับน้องขนแข็งหมายถึงว่าอาจจะเป็นน้องหมาหรือน้องแมวที่ขนน้องแข็งหรือเปล่า
คิดว่าใช่ อ่ะน้องแมวจ้ะน้องแมวขนแข็ง
น้องแมว แมวอะไรแมวบ้านเหรอ
แมว
อุ้ยแมวเขาอาบน้ำได้ด้วยอ่ะเก่งจังแมวบ้านเราไม่อาบเลย
มีบำรุงขนเหรอ น้องแมวขนแข็ง
สวัสดีครับ
ยากจังเลยน้องแมวขนแข็ง ไม่ได้เอามา
แมวขนแข็ง เดี๋ยวดูให้นะครับสักครู่นะครับแมวขนแข็งจริงๆเรานอกจากอาหารที่ไม่นอกจาก
เอาบำรุงเอาวิตามิน
พวกบำรุงแล้วนะเราแล้วเนี่ยเป็นวิตามินให้น้องกินดีกว่าเพราะว่าน้องมีอาจจะมีปัญหาเรื่องของเอ่อผิวหนังที่ขาดพวกแบบความชุ่มชื้นไขมันอะไรเงี้ยเราก็จะมีวิตามินให้น้องด้วย
เออเอาวิตามินไป
นี่วิตามินตัวนี้นะครับผมเป็นโอวิทรีนะครับสำหรับสุนัขเอ้ยสำหรับแมว
เออ ให้กินดูก็ได้
อืม ลองให้น้องกินดู
บำรุงขน
ช่วยให้ขนแล้วก็สุขภาพน้องแข็งแรง
บำรุงให้อ้วนด้วย กระตุ้นการกินได้
เหรอครับ เขาบอกว่ากินง่ายกระตุ้นความอยากอาหารทำให้ขนสวยแล้วก็แข็งแรงโตไวนะครับผมตัวนี้ปักให้แล้วนะลองดูว่าน้องกินแล้วจะขนดีขึ้นไหม
อืม
อืม เรากินก็ได้ผมจะได้แข็งแรง
อืม <laughs> ลอง
ไม่
ได้นะ ของแมวเนี่ย
อ่า แนะนำพวกป้องกันเห็บหมัดสุนัขหน่อยค่ะเห็บหมัดสุนัขไม่ยากครับใช้ตัวหยอด หยอดที่ตรงคอของสุนัขเรามีตัวหยอดอยู่เห็บสุนัขใช่ไหมเรามีตัวหยอดตรงคออยู่จริงๆเป็นทั่วไปเลยหยอด
ใช่
เราหยอดบ่อยไหมพี่เดือนละครั้งปะ
เดือนละครั้งเดือนละ
ปกติแล้วถ้าเกิดว่าน้องไม่ได้ออกไปข้างนอกมากไม่ค่อยได้เจอแบบ เห็บหมัดมากอย่างเงี้ยที่คอเดือนละครั้งก็พอแล้ว ตอนนี้เราจะมีสามตัวนี้ซึ่งผ่านเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น
มีทะเบียนมีทะเบียน
ผ่านทะเบียนแล้วนะฮะคือฟอนต์การ์ดฟอนต์การ์ดเป็นยี่ห้อที่ผ่านทะเบียนแล้วนะครับผมมันจะมีอีกหลายยี่ห้อที่บางยี่ห้อก็ไม่ผ่าน
แต่ไม่ต้องพูดไม่ต้องไม่ต้องพูดอันนี้ห้องนะ
อ๋อเหรอ ทำไมแต่ผ่านไหม
ไม่มีผ่านผ่าน
นี่ปลอดภัยใช่ไหมปลอดภัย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 ร้านเราของร้านเราของขายของปลอดภัย
ปลอดภัยปลอดภัยแต่ว่า <laughs> มีทะเบียนมีทะเบียน
ของต้องมีทะเบียน ไม่งั้นโดนจับ
อืมใช่
ไม่ต้องจับผมนะ ผมไม่รู้เรื่องเลยนะ เราไม่ได้บอกใครนะว่าจะมาไลฟ์เนี่ย
เออไม่แต่ว่าไม่มันเป็น product เลย
อ่ามาพี่มาพี่มาพี่มา
ไม่อยากให้ไม่อยากให้คุณเห็น product เท่าไหร่
แต่เราจะไม่จับ product
ใช่
แบบที่ว่าพวกอาหารเผื่อแบบเขามาจ้างเราเออเห็นไหม
โอ้ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่เอา product แล้วกัน
มาจ้างมาจ้างเราได้เราเราไลฟ์ขายของเก่งเราเริ่มเราเริ่มไลฟ์ไปแล้วเริ่มรู้ทางแล้วว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ นี่ไงเฮ้ยสนุกอ่ะ
<laughs> อ่ะมามาไลฟ์เลยจ้ะ
เฮ้ยสนุกอ่ะเราทำยังไงอีกอ่ะ สนุกอ่ะทุกคนไปดูแมนสวงมาหรือยังครับ <laughs> นะครับฝากดูแมนสวงด้วยมีมีเคสฟ้าด้วยแมนสวงไปดูนะสนุกมากใครยังไม่ไปดูนะครับ
ขายหนังดีกว่าขายหนังแล้วกัน ขายหนังแล้วกัน ก่อนจะออกจากโรง
วันหยุดนี้ก็ไปดูได้ก่อนที่จะออกจากโรงเฮ้ยไม่ต้องไปดูในโรงจริง
ใช
แล้วมาเข้าสตรีมมิ่งก็ไม่รู้จะเข้าเมื่อไหร่จะเข้าหรือเปล่าไม่รู้เลยไปดูในโรงเถอะ
่ ถูกต้อง
เออนะอุตส่าห์ทำมาอย่างดีสนุกสนุกมากๆทุกคนที่ไปดูก็
นี่นี่
ส่วนใหญ่แล้วรีวิวดีอันนี้คืออะไรครับ
ยาหยด
อันนี้คือยาหยดตรงบริเวณ
ยาหยดอีกยี่ห้อหนึ่งมีหลายยี่ห้อเลย
บริเวณหลังนี่นะครับดีมาก โอเคขอบคุณมากหลายคนดูมาหลายรอบแล้วขอบคุณมากนะคะต่อบทกันได้แล้วเนาะ มี แคทนิปผงคืออะไรพี่
แคทติปไม่มีอ่ะเหมือนกัญชาแมว
อ๋อเหรอ
ใช่
ถูกกฎหมายไหม
อืมของจีน
อ๋อไม่รู้ไม่แน่ใจฮะ
หมดไม่มีไม่มี
แต่เคยเอามาขายใช่ไหม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวเราลงไว้ในร้านนะคอยติดตามนะครับผมเดี๋ยวจะมาไลฟ์ทุกวันป้าไม่รู้ทุกวันหรือเปล่า
ไม่ แล้วแต่แม่ค้า
เอาเหรอ แล้ว
แล้วแต่อารมณ์แม่ค้า <laughs> แล้วแต่ว่าแม่ค้าว่าง
เราจะบอก เราจะไม่ข่าวว่าง ยังไงกดถูกใจร้านไว้นะครับ
<laughs> โฟโต้บุ๊กก็สั่งแล้วด้วยเนี่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอฟพ่อค้า
เอ๊ะพ่อค้าหนูมีตังค์จ่ายไหมคะ พ่อค้ากินดุมาก ถ้าหนูมีตังค์ซื้อไหวหนูซื้อเลย อะไรอ่ะมีหนึ่งคำสั่งซื้อเข้ามาแล้ว
เพิ่มมาหนึ่งอันแต่ว่ามีแต่คน
โหมีตั้งหนึ่งคำสั่งซื้อ
มีแต่คนกดเข้าไปในตะกร้าใช
เขากดเข้าไปดูเขายังไม่สั่งไงเขายังใส่ตะกร้าไว้อยู่ยังไม่กดสั่งซื้อ
่ เพราะว่ามัวแต่ดูพ่อค้าพูดอยู่
เออพ่อค้าพูดเป็นต่อยหอย แปลว่าพูดเยอะจังเลยไปนอนได้แล้วมั้งนี่ โฟโต้บุ๊กก็สั่งพี่ยังไม่เห็นเลยพี่อยากได้มากพี่มันมันจะมันต้องสวยมากแน่ๆเพราะเคยเห็นรูปตอนรูปที่ทีมงานเขามาถ่ายแบบถ่ายเก็บไว้เป็นสติลอ่ะ อืม
เห็น product ด้วยกันนะ
ไม่เป็นไร
ด้านหลังคุณไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกนี้เขาไม่จ้างอยู่แล้วเขาไม่ค่อยมีพรีเซนเตอร์อยู่แล้วพวกเนี้ย
<laughs> ไม่ไม่ติดเลยใช่ไหม
โซ่เซอร์มันจะมีพรีเซนเตอร์จากไหนล่ะไม่มี
ไม่ติดใช่ไหม
ไม่ติด
ฉันกลัว
ไม่ติดไม่ติดแต่ตอนนี้แบบ นะฮะอีกแป๊บนึงเราไลฟ์แค่อีกสิบนาทีเราจะไปแล้วมาเรามาช่วยที่บ้านไลฟ์ขายของ
เจ็ดสิบสอง
เออนี่
เจ็ดสิบสองคนแล้ว
ที่บ้านเราขายอาหารสัตว์นะครับ เราโตมาเพราะว่าเรากินอาหารหมาแมวนี่แหละไม่ใช่เราเล่นนี่คือที่บ้านอีกหลังหนึ่งที่อุตรดิตถ์นะจ๊ะ
อืม
ส่วนที่บ้านที่น่านก็ขายเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีออนไลน์
อืม อืม
เอออันนี้คือพี่สาวเราอยู่อุตรดิตถ์ชื่อ พี เอส Farm นะครับผมเข้ามากดสั่งได้ใน Shopee เรามีแค่ Shopee อย่างเดียวเนาะ
Shopee อ๋อไม่ได้แอปแพลตแพลตฟอร์มอื่นก็มี
ก็มีแพลตฟอร์มอื่นก็มีแต่ณตอนนี้คือแต่ว่าใน
มีมีครบทุกอันแต่ว่าคนละชื่อกันแต่ละคนชื่อ
Lazada เอ้ยแต่ว่าถ้า Shopee เราจะใช้ พี เอส Farm ถูกไหม
ใช่มีลามีลาซาด้า
พี เอส Farm นะครับมีคนกดติดตามร้านเยอะมากแล้วขอบคุณมากครับ ยังไงเดี๋ยวพี่สาวผมจะค่อยๆทยอยเอาสินค้าอัพไปในร้านนะครับ ก็จริงๆเราขายค่อนข้างจะหลากหลาย เพราะร้านเราเป็นร้านใหญ่ของของของเขตนี้ นี่เราสามารถเบรกเคลมได้ไหม
ไม่ ใช่ใช่
คือจริงๆมันได้มันไม่ใช่แค่ pet shop มันเป็นร้านขายอาหารสัตว์แบบหมูหมากาไก่มีทุกอย่าง แต่ว่าด้วยความที่เป็นอาหารพวกแบบหมูอาหารที่เป็นฟาร์มอะหมูที่แบบหมูไก่เป็ดพวกเนี้ย
อืม
หรือวัวพวกเนี้ยมันจะเป็นสินค้าขนาดใหญ่นะแบบถุงห้าสิบโลอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะไม่ได้เอาลงร้านเพราะว่ามันส่งลำบากอืมส่วนใหญ่แล้วเราก็เลย
อืม อืม อืม
ขายแค่ของที่เป็นแบบเกี่ยวกับ pet shop
ใช
มันเป็นชิ้นชิ้นเล็กกว่าแพ็คง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
่ ไปดูเมนสิอะไรอะ โอ้โห
อ่ามีอะไรอร่อยไหมคะ
คอมเมนต์เยอะมาก
<laughs> จริงๆพี่ก็ไม่เคยกินนะหนู
อะไรอ่ะ มีใครมาเพิ่มมาหนูไม่มี
ที่บ้านเลี้ยงน้องหมาต่อไปจะซื้อร้านนี้เลยเย่
เย
มีอาหารเนี่ยมีแนะนำอาหารแมวไหมคะยี่ห้อไหนดีอ่าหนูต้องดูก่อนว่าหนูเลี้ยงแมวไหนเป็นแมวแมวไทยแมวบ้านหรือว่าแมวพันธุ์
้ อืม
ซึ่งอาหารแมวมันก็จะเหมาะกับแต่ละอย่างสมมติหนูเลี้ยงอาหารแมวทั่วไปอย่างเงี้ยแล้วก็แบบสมาร์ทฮาร์ทมีเออเขาเรียก
อ๋อ มีโอ
วิสกัสนีโอทั่วไปก็ได้
มีโอวิสการ์ดอืม
แต่ถ้าเกิดเอ้ยหนูเลี้ยงแมวดีเป็นแมวพันธุ์แล้วเราอยากแบบดูแลให้ดีแมวพันธุ์แต่ละแต่ละตัวก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งเพราะแต่ละพันธุ์ก็มีปัญหาต่างกันเช่นพันธุ์นี้มีปัญหาเรื่องขนพันธุ์นี้เป็นปัญหาเรื่องหัวใจอะไรอย่างเงี้ยก็ดูว่าหนูเลี้ยงพันธุ์ไหนบอกพี่มาแล้วเดี๋ยวทางร้านจะจัดหาให้ทักมาที่แชทของร้านก็ได้ว่าเอ้ยอยากได้อะไรให้ที่ร้านแนะนำได้
ก็เป็นอีกเกรดหนึ่ง อืม อืม เหมือนน้องแมวเลยว่ะ
ขนมน้องแมวเยอะเลยนะครับ
หน้าหนึ่งเลย
เราดูยังไงว่าจะก้านหนึ่งกับก้านสอง
นี่ไงมันเรียงลำดับอยู่เนี่ยคุณอืม
อ๋อ เออเราไม่รู้อะ
อืมเนี่ยแต่ว่าฉันฉันเรียงแค่แบบ
มีอุปกรณ์ด้วยนะมีที่นงที่นอนของลงของเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับหรืออยากได้อะไรเพิ่มก็ทักได้
อ่ะมีของเล่นเนี่ยมีวิกด้วยอ่ะมีวิกขายวิก
อะไร
ขายวิกน้องแมว
วิกคืออะไรอะหมวกเหรอ
เออหมวกน้องแมวเดี๋ยวขายเอามาขายหมวกน้องแมว
หมวกน้องแมวน่ารักเอ้ยพอดีเลยหน้าหนาวกว่าน้องหนาว
ขายหมวกน้องแมวแล้วกัน
หนูสามารถซื้ออาหารหมามากินแทน
หมวกน้องแม
หมวกน้องแมวเราใส่ได้ไหมเนาะ
ว
แมวจอมีอายุมากแล้วเว้ยน้องแมวไม่เลิก
ไม่กลัว ไม่กลัวทำไม ทรายแมวเหรอทรายแมวทรายแมวมีของแคตตี้แคท
ที่บ้านก็มีแมวจรหลายตัว แล้วก็ทุกตัวก็คือแข็งแรงมาก ขนสวยมาก เงาวับเลย ไหนใช้ให้ดูหน่อย
กินได้เล่นได้ไหม
นี่ น้องดูไม่จอยเลย <laughs> น่ารัก
มีวิกน้องแมว
ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
นี่ชื่อเอ็ม
เรามีสีดำอย่างเงี้ยประมาณห้าตัว เพราะว่านี่คือรุ่นแม่หรือรุ่นลูกหรอหนูเป็นรุ่นแม่หรือรุ่นลูก หืม ไหนตอบหน่อยสิมองอะไรอ่ะ อยากกินเหรอ อยากกินอะไร
มีอีกตัวนี่
อยากกินอะไรครับ
ขายวิกน้องแมวแล้วกัน
ไหนบอกมาก่อนอยากกินอะไร เดี๋ยวให้กินเลย ช่วยขายของหน่อยมาเร็ว อ่ะอ่ะ
ไปแล้ว
เห็นขนมแมวเลียไง หนูได้โควต้าเลียแค่ หนูได้โควต้าเลียแค่วันละแค่สองซองนะ
ช่วยขายของหน่อย
แมวเลียมีโควต้าไหมว่าควร่กินได้แค่วันละกี่ซอง
นี ได้ได้เรื่อยๆ เป็นในนั่นเลยอ่ะ ชื่ออะไรนะในหนังอ่ะ
น้องไม่ enjoy ฮะ เพราะตอนนี้
เออ นี่เป็นสตรอเบอรี่
ไปไปก่อน วันวันนี้ยังไม่ได้กินแมวเลียก็เลยงอนนิดนึง
สตรอเบอรี่
อย่าแม่เรามาเล่นขาอีก ฮะ อย่าทำอย่างนี้ มันไปละลาย หนูซื้อหมวกแมวร้านพี่ให้แมวพี่ใส่ได้ไหมคะ <laughs> เราหนูซื้อร้านพี่ให้พี่ใส่ทำไมคะ อย่ามาเล่นขา มันจักจี มีแมวเลียที่เสริมภูมิคุ้มกันแมวไหมคะ จริงๆ อาหารแมวเลียมันก็มีวิตามินอยู่แล้วนะครับ
มี
แต่ว่า
มีแต่ว่าไม่ได้ลง
แต่อันนี้ยังไม่ลง แต่นี้เป็นตัวที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันเลย มี L-lysine อยู่เยอะด้วย เป็นยี่ห้อ วี เอฟ Force แต่ว่าเดี๋ยวพี่สาวลงไปใน เดี๋ยวเอาเราลงให้กดติดตามร้านไว้ก่อนแล้วกันนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวจะกดสั่งให้จริงๆ แล้วเนี่ยมีวิตามินอยู่เหมือนกันข้างบนก็สามารถเสริมภูมิคุ้มกันให้น้องได้ แมวพี่โหเยอะมากเต็มบ้านเลยค่ะ เป็นแมวจรทั้งนั้นเลยขี้เกียจวิ่งไล่จับกับมัน ตือตือแคลซงแคลเซียมบิสกงบิสกิตอุ้ยมีสี่ออเดอร์แล้ว
อ่ะมาฉี่แล้วมาฉี่แล้ว
สี่ออเดอร์นี่คือซื้อมาให้ตัวเองกิน <laughs> ส่งมาให้เรา
<laughs>
อ๋อคือของขวัญที่พี่จะได้รอบล่าสุดก็คือเป็นอาหารหมาของร้านตัวเอง
เออใช่ใช่ ใช่ ส่งไปเบียนคราว
โหย
กระเป๋าแม่โอ
มีกระเป๋าใส่แมวไหมกระเป๋าคือยังไงกระเป๋าใส่เราถือนี่ไง
เนี่ย
นี่ เยอะแยะเลย
ไซส์
นี่กระเป๋าใส่แมวหรือหมา นี่
นี่ไซส์ใหญ่
นี่อันนี้คือใส่แมวเหรอ
ไซส์กลาง
นี่ใส่เราก็ได้นะ
ไซส์เล็กก็มี
อุ้ยอุ้ยแบรนด์ด้วยจ้ะ <laughs> ฟังไม่ไหวนี่เท่าไหร่พี่
<laughs> ห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อยเก้าสิบเนี่ย
จะมีขายอยู่ ห้าร้อยเก้าสิบเองไม่แพงอย่างดีเลยเนี่ยทรงดูแข็งแรงด้วย
ใช่แล้ว
มีหรือเปล่า ใช่ไหม
อ่าอ่าในนี้จะห้าร้อยกว่าเดี๋ยวเราต้องไล่ดูก่อนนะ
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบนี่
อ่า
อันนี้คือไซส์ใหญ่สุด
แต่ว่าแล้วแต่แมวคุณด้วยว่าแมวคุณไซส์ไหน
ใช่
แมวหรือหมูดูดีๆนะ
<laughs> ไซส์ใหญ่สุดไซส์กลางก็มีไซส์เล็กก็มี
ใส่อาคุมะแมวไบเบิลหรอแมวไบเบิลไม่ต้องใส่เพราะว่าน้องไม่อยู่แน่นอนมั่นใจว่าน้องไม่อยู่ในในในกระเป๋าแน่ๆ
อาคุมะ ไซส์กลางอ่ะเดี๋ยวหาไซส์กลางให้น้องก่อน เดี๋ยวปักไซส์กลางให้น้องแป๊บหนึ่งนะ
มี มีของสำหรับน้องเม่นไหมคะมี
น้องเม่นไม่มี
มีเอาก็เป็นอันนั้นไงของน้องอ่ะพวกอาหารน้องแล้วก็พวกที่รองพื้นน้องพวกอะไรเงี้ย
อะไรอ่ะ เม่นเหรอ มีแต่ทรายอาบน้ำ
อืม ใส่อาบน้ำ
ใช่
ใส่อาบน้ำนี่คือก็ไปใส่ในถังใช่ไหมน้องก็จะเข้ามาคลุกตัวอาบน้ำใช่ไหม
มี วิตามินเปล่าวะ
ทุกคนใจเย็นนะร้านเราเพิ่งเปิดได้ไม่นานเรากำลังเริ่มเอาของลงออนไลน์
ไม่เราเพิ่งไลฟ์เราเพิ่งยังเลยยังงงกับระบบอยู่เลยจ้า
อืม
นี่นี่นี่ไซส์เล็กไซส์เล็กอยู่ก็นี่นะคะสามร้อยยี่สิบแปด
คืออะไรอ๋อ
ตะกร้าสามร้อยยี่สิบแปดแล้วก็ตะกร้าสามร้อยยี่สิบเก้าเป็นกระเป๋ามีไซส์เล็กไซส์กลาง
อ๋อกระเป๋าใส่น้องแมว มีที่ใส่อาหารแมวไหมคะมีค่ะ
ไม่มีค่ะ
อ้าว
มีชามค่ะ
ก็ที่ใส่อาหารแมวคือชามไม่ใช่เหรอ
<laughs> มีชามมีชาม ไม่บางคนเขาจะเอาแบบที่แบบอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เอามาเพราะว่าที่นี่เน้นขายขนม
ออโต้อ๋อ ในอนาคตจะมีไหม
ไม่ได้เอามาจ้ะ
เนี่ยเรามาไลฟ์ขายอะไรเราจะรู้เรื่องไหมเนี่ยของร้านเราไม่รู้เลยคืออะไรบ้าง
เราเน้นขายขนม
รอหนูรอหนูแป๊บหนูรอแมวเลียวิตามินกับขนมหมาค่ะ
โอเคค่ะ
อุดหนุนเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณมากนะครับทุกคนที่มาอุดหนุนนะครับก็ อนุโมทนาบุญด้วยนะที่ซื้อให้น้องหมาน้องแมว
สาธุ
น้องหมาน้องแมวมันหากินเองไม่ได้ก็เรานี่แหละเราอุตส่าห์เอาน้องมันมาเราเอามาแล้วเราต้องดูแลเขาใช่ไหมเราเอาเขามาแล้วก็แบบเลี้ยงที่ทิ้งขว้างไม่ได้เป็นบาป เหมือนแมวจรหมาจรที่บ้านคือถ้าตั้งใจเลี้ยงแล้วก็ต้องเลี้ยงเขาให้ดี ถ้าคิดว่าเลี้ยงเขาไม่ได้ไม่เลี้ยงก็อย่าเลี้ยงเลยนะจ๊ะ ที่บ้านเลี้ยงดีมากครับ แมวจรหมาจรทั้งนั้นน่ะ
อ๋อมันเพิ่มได้เลยนี่หว่า
พี่กดเพิ่มได้เลยใช่ไหม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สาวสั่งให้ อืมคือถ้าเป็นแมวแมวจรหรือหมาจรหรือคือแมวข้างนอกมันหากินเองได้แต่ถ้าเรารับมันมาเลี้ยงในบ้านเราแล้วอ่ะมันหากินไม่ได้ละแล้วมันก็ชินกับการที่แบบเราต้องให้เขาอะไรอย่างเงี้ยถ้าวันหนึ่งเราแบบละเลยเข้าไปเขาก็จะแบบ เออยังไงล่ะ สิบนาทีของคนเราไม่เท่ากันเนาะ สนุกอ่ะ อุ้ย เปิดไฟ แล้วคุณมาเปิดตอนเราจะปิดไลฟ์แล้วนะ มีกระเป๋าแมวแบบเป้ไหมคะแบบแบบเป้คือแบบนี้หรอ แบบเป้อย่างเงี้ยพี่ มีปะกระเป๋าแมวแบบเป้อย่างเงี้ย
บุฟเฟ่ยังไม่ได้ลงเลยจ้า
มีใช่ไหมแต่ยังไม่ลงอ่ะเรามีอยู่แต่เดี๋ยวเราลงให้
มีแบบผ้าที่ลงไว้อะ
กดซื้อแล้วขอบคุณมากครับทุกคนกดซื้อแล้วด้วยน่ารักที่สุดเลยน่ารักที่สุดในโลกเลย
เป็นแบบผ้า
เอาใส่ข้างหลังเหรอ
จัดทรงก่อน ใช่แล้ว
เป็นแมวหรือหมา อันนี้ได้แมวหรือหมา
เดี๋ยวคุณเขาจัดทรงไม่ชิน ได้ทั้งแมวทั้งหมาแต่ก็ได้เป็นไซส์เล็ก
อันนี้อันนี้เราลงร้านไปยังลงลงขายยัง
ลงลงลงอยู่
ลงอยู่แล้วนะ
ประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้
อ่าน้องก็อยู่ข้างหลังแล้วก็ปรับใส่ข้างหน้าได้ด้วย
นี้ นี้
อันนี้เป็นตัวธรรมดานะฮะผม
เป็นผ้าเป็นผ้า
เป็นผ้า อืม แล้วมีระบายอากาศตะข่ายให้ด้วย โอเค มีวิกแมวโชว์ไหมคะ วิกแมวโชว์ โชว์ไปแล้วเมื่อกี้แต่พี่ใส่ไม่ได้
อะไรอะ วิกแมว
พี่พยายามแล้ว วิกแมวเมื่อกี้ไปไหน
มีวิกแมวอ๋อเหรอ
ใส่ที่มือได้ไหม มือพี่เท่าหัวแมวเลย มีอาหารคนไหมคะ หนูไม่มีหมา ไม่ <laughs> มีหมาผมก็ไม่ต้องซื้อ ใจเย็น ขอบคุณมากครับ นี่เราใส่ให้ดู อันนี้สมมติว่าหัวน้องอยู่ตรงไหน หัวน้องอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ใส่อย่างนี้
นี่
ป่ะ
อย่างนี้อยู่ต้องหันอย่างนี้อยู่ต้องหันอะไรอย่างนี้
อันนี้ข้างหน้าอ๋อขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ ผิดด้านนะผิดด้านผิดด้าน
<laughs> ใช่ใช่
แบบนี้ ใส่ให้น้องงี้ น้องก็จะแบบเงี้ยวนี่
มีฟลามิงโก้ด้วยนะ
ยิ่งหน้าหนาวๆยิ่งดีเลย นี่ ขนมปลาเส้นคนกินได้ไหมคะ หนูไปซื้อ
มันจะจืดค่ะมันจะจืด
หนูไปซื้อที่เซเว่นไหม เฮ้ย นี่น่ารักอ่ะ เป็นฟลามิงโก้ เนี่ยหรอ ใส่แล้วเป็นแบบหน้าแมวอย่างนี้แล้วเป็นฟลามิงโก้ เหมือนมิสเตอร์ทูบอลเพลย์เลย
เย็บไปให้แมวไบเบิลน่ะ
คุณพี่เอาอาหารเต่าซูคาต้าไหมคะคืออะไรอ่ะ มีอาหารเต่าซูคาต้าไหม
ไม่มีอ่ะ
เต่าซูคาต้าคือเต่าอะไร
นั่นน่ะสิ
ก็คือเต่าเป็นอาหารเต่าใช่ไหม
อาหารเต่ามีของยี่ห้อซากุระ
พาดูดิเต่าเป็นยังไง อ๋อซากุระซากุระยี่ห้อเดียวกับ ปลาเหรอ
ใช่แล้ว
มีอาหารเต่ายี่ห้อซากุระครับ ไม่รู้ว่าซูคาต้ากินได้ไหม ซูคาต้าชอบกินยังไงอ่ะ
โอเคนี่แหละนะ
นี่คืออะไร
<laughs>
กล้วยเหรอ ใส่ให้แมวเหรอ มันไม่หนักหัวเหร่อ
ใช ใส่เก๋ๆน่ารักน่ารัก
หรือว่าใส่เล่นๆเก๋ๆแฟนซี ใส่แบบใส่แป๊บๆแล้วถอดให้น้อง ใส่ถ่ายรูปทำคอนเทนต์ว่าไป
หัวเป็ดก็มีนะหัวเป็ด
นี่กล้วยเหรอ เหมือนนี้เลยอ่ะหัวหัวปิกาจู หมวกน่ารักตะกร้าเบอร์อะไรคะ หมวกตะกร้าเบอร์
หรืออะไรก็นึง
เบอร์ไม่รู้
<laughs>
มันคืออะไรครับ
นี่ไงมันจะมีเบอร์ตรงนี้ต้องไปหา
อ่า เราต้องแสดงโชว์ให้เขา
ใช่แล้วเพราะเขาหาไม่เจอเหมือนที่เราหาไม่เจอนั่นแหละ
ทีนี้คือร้านเราเองนะเราจะไปหาไม่เจอไม่ได้นะ
ใช่ <laughs> นี่นี่เมื่อกี้กระเป๋าอันนี้กระเป๋าสะพายหลังตะกร้าสองแปดสาม
อ่า
สองแปดสามนะจ๊ะตะกร้าเป็นเป็นกระเป๋าผ้า อ่ะมีวิกมีมีมีวิกสิงโตด้วยนะ
เหรอ
วิกสิงโตสองหกแปด สิงโตนี่น่ารัก มีแว่นด้วย
ไอ้คิวคิว
นะ วุ่นวายกับการหาตะกร้าเนี่ยแหละ นี่เจอแล้วหนึ่งเจ็ดสามจ้า
โอเคได้แล้วนะครับ อยากซื้ออาหารแต่ไม่มีสัตว์เลี้ยงกินเองได้
<laughs> ซื้อไปฝากแมวจรไป
<laughs> ขอบคุณนะครับแต่ไม่เป็นไร แต่ว่าเป็ดน่ารักอะสีเหลืองอะ
สตรอเบอรี่ อันนี้ดอกไม้นี่ทุกคนดูไปแล้วเออแต่เมื่อกี้คุณเป็ดไม่ได้ดู
ขอดูเป็ดหน่อย มาดูขอดูเป็ดหน่อย นี่นะดูเป็ดนะ นี่อุ้ยน้องเป็ดเอาน้องเป็ดน่ารัก เราเอาน้องเป็ดด้วยกันเพราะว่าสีมันน่ารักด้วย เป็ดกาบกาบ นะน้องก็จะมีตาอยู่สองตา แล้วก็จะมีตาแมวแล้วก็ตาเป็ด
จะได้แบบแนวเล็กๆหน่อย
คุณเฮคุณฮงชอบหมีไหม ไม่รู้หมี ที่นี่ไม่เลี้ยงหมีนะ <laughs> ไม่มีหมีเป็นสิทธิ์
<laughs> หมวกตะกร้าร้อยเจ็ดสิบสามจ้า
สัตว์คุ้มครอง ชอบหมดทุกชอบสัตว์หมดทุกแบบเลย
ปักไว้ให้ข้างบนแล้ว
หมีก็น่ารัก
มิซิกมาอร่อยมากค่ะ <laughs>
แนะนำแชมพูสระผมน้องหมากลิ่นที่พี่ต๋องชอบหน่อย
อือหือ
พี่ชอบกลิ่นนั่นน่ะกลิ่นที่เป็นคล้ายๆมันอะไรวานิลา ขาวๆแชมพูน้องหมาเนี่ย น้องแมวน้องหมา
อันนี้เหรออันนี้เปล่า
ไวท์แมว ไหนที่หอมอ่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ยเหมือนน้ำหอม
เออเอามาดิ
อันนี้เหมือนน้ำหอม คุณต้องดมก่อน
อ้าวเราก็ปล่อยไลฟ์ให้ไม่มีคนพูดเนี่ยเหรอ ขอโทษครับ งง
ก็ได้
ให้อภัยนะ ให้อภัยไหมครับ อยากซื้อขนมน้องหมาสี่ขวบ แนะนำหน่อยค่ะ น้องหมาสี่ขวบก็คืออายุอายุโอเคละ น้องหมาวัยเจริญพันธุ์ที่แบบโตละ
เอาคุณดมก่อน
อันนี้
คุณดมดูก่อน
ได้หมาแมวปะ
นี่กลิ่นน้ำหอมเลยอ่ะ
หรือหมาหรือแมวเนี่ย
กลิ่นเหมือนน้ำหอมเลยรุ่นนี้
ให้กลิ่นเหมือนน้ำหอมวัยรุ่นนี้ แต่ว่ามีปะนี่แต่ตะกร้าไม่มีเนาะ
มีมี
มีมี
คุณดมดู
อืมกลิ่นหอมผมว่าสีขาวมากกว่า อืมสีขาวดูดีนะ เหมือนจะดี นี่ครับ สีนี้ เป็น The Fragrance Collection นะครับผม New York London and Paris นะครับผมก็คือเป็นกลิ่นน้ำหอมเลย แต่ว่าแล้วแต่คุณด้วยว่าคุณชอบเอ่อกลิ่นหอมไหม
นี่นี่นี่ แชมพู
ถ้าสมมติว่าแล้วแต่หมาเราด้วย ว่าหมาเราปกติชอบน้ำหอมไหมอย่างหมาต๋องเนี่ย ปกติแล้วว่าก็จะ
หมาตอง
หมาต๋อง
หมาของตอง
หมาเราหมาของต๋อง
หมาของตอง
ก็ โอเคกับกลิ่น โอเคกับกลิ่นน้ำหอม แต่หมาบางคนก็ไม่โอเค คุณต้องก็ต้องดูว่าถ้าคุณเคยสระสระน้องอาบน้ำให้น้องแล้วน้องโอเคกับกลิ่นน้ำหอมมากลิ่นนี้จะดีเลยเพราะมันหอมมาก
อืม อืม
แต่ถ้าไม่โอเค ส่วนน้องบางคนไม่ชอบกลิ่นน้ำหอมอ่ะแล้วก็จะมีสีกลิ่นขาวๆพี่ของอะไรนะของเซฟการ์ดก็ของอะไรนะเซนการ์ดเซนการ์ดอันนั้นคือก็สะอาดเหมือนกันแต่ว่ากลิ่นจะไม่ฉุน
อืม เช่นกัน
อาหารหมาสี่เดือนเหรอ ขนมหมาสี่เดือนก็ขนมทั่วไปเลยครับผมขนมหมาแบบแทะเล่น
สี่เดือนกินได้หมดอ่ะ
กินได้หมดเลย มีเยอะแยะเนี่ย เป็นพวกขนมแท่งหรือกระดูกอัดก็ได้
แต่ตะกร้าแรกๆเลยขนมอ่ะ
ใช่อยู่ตะกร้าแรกๆเลยครับ เช็คได้เลย ผมว่าน้องหมาสี่สี่ขวบก็คืออายุเยอะแล้วหรือว่าเป็นหมาอะไรด้วยหมาเล็กหมาใหญ่หมาพันธุ์หรือหมาไทยอะไรอย่างเงี้ย อืม
อ่ะลูกหมาอาหารลูกหมามีตัวถูกอยู่อาหารลูกหมา
อืม ลูกแมวสองเดือนทานเป็นตัวไหนดีคะลูกแมวสองเดือนกินอาหารแบบ
วิสกัสก็ได้
เดี๋ยว
เรามีวิสกัสอ่ะ
เดี๋ยวให้ ให้พี่สาวปักปักไว้ให้ ลูกแมวสองเดือนกำลังดี ย่างน่าจะอร่อย ไม่ใช่ เนี่ยนิสัยไม่ดี
กระดูกกำลังอ่อนกรุบกรุบ
ไม่ได้ ไม่เอาไม่เอาเราทำอย่างนั้น นะครับ ตอนนี้เดี๋ยว ตอนนี้ทุ่มยี่สิบเก้าละ เดี๋ยวสามทุ่มสามสิบเดี๋ยวต้องต้องไปก่อน ไปอาบน้ำ
สามสิบละ
สามสิบละนะคะรบกวนปักตะกร้าขนมแมวหน่อยค่ะ เดี๋ยวพี่ปักไว้ให้นะ พวกขนมหมาแมวเนาะแนะนำอาหารแมวกินยากหน่อยค่ะ
คุยเลย
แมวกินยากเหรอ แมวกินยากอยู่เดี๋ยวยี่ห้อด้วย อืมว่าคุณ
อืมต้องเปลี่ยนไปเรื่อย
กินต้อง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 หาไปเรื่อยว่าน้องชอบยี่ห้อไหนอ่ะ
ๆอืม
คือยากมากเพราะพี่เองก็คือเลี้ยงเลี้ยงแมวกับหมาก็กว่าจะหาอาหารที่น้องแบบโอเคได้ก็ก็สักพักหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ย ซึ่งแต่ละตัวก็กินไม่เหมือนกันอีก นี่คือข้อข้อปวดหัวมาก พี่อ่ะวิธีการของพี่คือ พี่อ่ะจะใช้อาหารหมาหรืออาหารแมวเนี่ย ในแต่ละมื้ออ่ะเราจะมีผสมกับอาหารของคนด้วย ไม่ใช่อาหารคนแบบอาหารทั่วไป เช่นแบบ
อ่าข้าว
มีอกไก่หรือมีตับมีเนื้ออะไรที่แบบผสมด้วยในแบบแต่มันไม่ให้กินทุกมื้อนะแบบเอ่อวันเว้นวันหรืออะไรแต่แต่ละมื้ออะไรเงี้ยเพื่อให้น้องแบบได้รับอาหารเพิ่มเติมด้วย
อืม อืม
เดี๋ยวพี่มานะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาอุดหนุนนะครับ แล้วก็ขอฝากร้านเอ่อ พี เอส Farm ร้าน Pet Shop ของที่บ้านด้วยนะ เดี๋ยวมีพี่สาวคอยดูแลร้านอยู่ก็มีอะไรสอบถามได้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เชิญพี่สาวไลฟ์ต่อ คุณอยากคุณอยากไลฟ์
ไลฟ์แบบไม่ไม่ต้องคุย
คุณอยากไลฟ์ต่อไหมหรือว่าคุณอยากปิดหรือยังไงได้หมดเลย
<laughs> เดี๋ยวเขากำลังกดไง เดี๋ยวเปิดให้
เออ
เปิดให้
เปิดให้กดเรื่อยๆก่อนเพราะตอนนี้ก็ระหว่างที่กดเนี่ย
เปิดให้กดก่อนโอ้สิ
คุณก็จะได้ ระหว่างที่กดเขาจะได้อะไรได้ได้โค้ดแล้วก็ได้ coin ด้วย
ใช่อ่ะแจกโค้ดเธอกดแจกโค้ด
ตัวโค้ดกดยังไง แสดงนี่แกะโค้ด
แสดงเออกด กดโค้ด กดโค้ด
ตอนนี้โค้ดกำลังมานะคุณกดรับได้นะครับ ภายใน สามสิบ วินี้นะครับ กดรับไปก่อนแล้วกดมาสั่งของที่ร้านได้นะครับ ลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาท หรือลดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นส่วนลดของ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  Shopee นะ โอเค แนะนำสินค้าหมายเลขแปดบล็อกรับไส้กรอกห้าสิบกรัมขนมน้อง โอเคค่ะ
เนี่ย
มีโค้ดลดไหมคะ นี่ค่ะโค้ดลดส่งให้แล้วเหลืออีกเก้าวินะ
ยี่สิบบาท
ทุกคนกดรับได้เลยนะ ก่อนที่จะไป
ไส้กรอกไก่
ไส้กรอกอุ้ยเหมือนไส้กรอกคนเลย
ใช่ ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเองอะถูกมาก โอเคครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมขอแยกไปอาบน้ำก่อน พอดีขับรถมาเหนื่อยๆเดี๋ยวให้พี่สาวไลฟ์ไปต่อนะจ๊ะ เย่
Thank you
ไม่รู้ว่าผมเหรอแม่ พัสกัดเหรอ เฮ้ยเย็นมากเลย
ขอบคุณนะคะ พี่ต่องไปแล้วนะ
เย็นที่ตอนนี้
น้องต่องสิ น้องต่องไปแล้ว กดเก็บโค้ดได้นะคะ ตรงนี้นะ จะพยายามลงให้เยอะขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็กดดูสินค้าก่อนนะคะ